Let it, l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 et it bang, bang.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะครับวันนี้มาพามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สิบเจ็ด นะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้มีราคาที่จัดอยู่ในเกณฑ์ราคาถูกนะครับสำหรับรถปี สิบเจ็ด Altis แล้วนะฮะ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อ่า อยู่ในเกณฑ์ที่ถูกเลยนะครับสำหรับ Altis ปี สิบเจ็ด นะครับ นอกจากความสวยความเดิมแล้วราคายังโอเคอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบตัวรถพร้อมๆกันเลยนะว่าคันนี้จะสวยสมราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือเปล่านะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่หารถ Altis ไว้ใช้งานนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดูคันนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยนะครับ ด้านหน้านะครับ ส่วนไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับ เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ แบบนี้เลย โคมใสนะฮะ ไม่มีร่องรอยแตกลายงานะครับ คิ้วนะฮะ ลากยาวมาเลย คิ้วโครเมียมนะครับ มายันที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะครับ ตัวนี้เป็น minor change ปี สิบเจ็ด นะครับ เป็นตัว change ตัวใหม่แล้วนะครับสำหรับปี สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ เลขทะเบียนก็ หกสามสามแปด สวยงามนะครับ กันชนหน้าเป็น no back นี่เลย งดงามนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ อ่า ไปต่อกันที่ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเดิมๆนะครับ อลลอยเดิมปัดเงาจากโรงงานนะครับ two-tone ปัดเงาแบบนี้สวยๆงามๆแม็กห้ารูนะฮะสำหรับตัวยางได้เป็นยางปี สิบเก้า นี่แม็กสวยๆเลย ยางปี สิบเก้า ดอกยางยังมีอยู่ให้เห็นนะครับ ใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งเลยนะฮะ เบ้าโช้คซุ้มล้อครับ เดิมๆสวยๆอ่ารอยซีลเม็ดอาร์คทางมะพร้าวต่างๆนะครับ อยู่ครบถ้วน รถสภาพรถสวยๆเลยนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆนะฮะ ตอนนี้เราเน้นย้ำมากๆนะครับสำหรับรถของทางบริษัทเพชรยนต์ นะฮะ โครงสร้างต้องเดิมนะครับ รถเกรด A นะคัดรถเกรด A เข้ามาขายนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน นะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อย อ่า มือเปิดนะครับ สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ แต่มีแถบโครเมียมตก อ่า ขออภัย แถบโครเมียมตกแต่งมานะครับ ก็สวยงามนะฮะ ตามฉบับของรถ หนึ่งจุดหก ตัว G นะฮะ ซึ่งเป็นรถรองท็อปนะครับ อ่า แผงประตูต่างๆนะครับ นี่ หัวน็อตเดิมๆนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบถ้วน สวยงามเลยนะครับ โครงสร้างรถนะครับ เสา เอ บี ซี เดิมนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะฮะ ภายในเป็นสีเบจนะครับ ทูโทน สีเบจตัดกับสีดำ นะครับ แผงประตู อ่า ไปดูกันต่อด้านหลังก่อนครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในต่ออีกทีหนึ่งฝั่งนู้นนะฮะ ขออนุญาตวนไปด้านหลังก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี คิ้วฝากระโปรงโครเมียม สวยๆเลยนะฮะ โลโก้ติดอยู่ครบถ้วนหมดนะครับ ทับทิมในกันชนนะฮะ สวยงามนะครับสำหรับคันนี้รายละเอียดของสีต่างๆนะครับ ไฟเบรกตรงที่สามไล่ฝ้ามีอยู่ครบถ้วน โลโก้ต่างๆครบถ้วนนะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะฮะกันชงกันชนนะครับ เสมอนะครับ เรียบเนียบนี่อ่าเนียนชิดติดกันนะครับ ไม่มีตรงไหนที่แบบยื่นมาให้เห็นนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดูโครงสร้างรถด้านหลัง ฝากระโปรงท้ายนะครับ เปิดจากรีโมทได้เลยนะฮะนี่ปุ่ม ไปไล่กันที่ฝากระโปรงท้ายก่อนนะครับ ฝากระโปรงท้ายหัวน็อตนะครับเดิมๆ ไม่มีรอยขยับนะครับ ซีลต่างๆนะฮะอยู่ครบถ้วนนะครับ เล็บจิกยังเข้าเลย เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดู อ่ะนะครับ รอยเล็บผมยังจิกอยู่เลยนะครับ เมื่อกี้นี้ นี่หัวน็อตต่างๆนะครับ อยู่ครบถ้วนเลยนะฮะโครงสร้างรถด้านหลังนะครับ เครื่องมือนะฮะแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวด้านหลังสวยงามเลยนะครับ สีเดิมๆเลยนะฮะเม็ดอาร์คตั้งแต่เม็ดแรกเลย ไล่มาเลย รถสวยๆแบบนี้นะครับ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต้องพิจารณาแล้วนะฮะ พี่ๆที่มองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ นี่เปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ต้องเอาคันนี้เก็บไว้พิจารณาได้แล้วนะครับ ผมต้องบอกงี้เลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่งวดละประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆ แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ อัลติสปี สิบเจ็ด ฟรีดาวน์ได้จัดได้เต็มเลยนะฮะ ยอดจัดล้นๆ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับ โลโก้โตโยต้าติดอยู่ครบถ้วน ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย รถสภาพสวยขนาดนี้นะครับ ผ่อนอยู่งวดละประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆ แปดพัน ต้นๆ นิดๆนะฮะ แผงประตูนะครับ ทูโทน สีเบจกับสีดำนะครับ มือเปิดโครเมียม กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก มีอยู่ครบถ้วนหมดทุกอย่างนะครับ นี่เลย กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Push Start หรือปุ่ม Engine Start นะครับ กุญแจเป็น Smart Keyless นะฮะ อ่า พวงมาลัยนะครับ หนังเดิมจากโรงงาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับ นี่เลยนะฮะ เอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ คอนโทรล control เสียงต่างๆ เบาะ ผมไล่ที่เบาะกันก่อน เบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ ตรงนี้สภาพสวยงามนะครับ เบาะ อ่า ไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลย เบาะหนังสีเบจนะฮะ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ตัวรถภายในเป็นสีเบจสวยอ่าสวยงามนะครับ สะอาดสะอ้าน เครื่องเสียงนะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ อัก ยู เอส บี ได้หมด นี่เลยนะฮะ แอร์นะครับ manual แอร์อนาล็อก ปรับสีระดับนะครับ หัวเกียร์เดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ คันนี้ แอร์แบ็กรอบคัน เจ็ด ใบนะครับ สำหรับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะฮะ คอนโซลต่างๆนะครับ two-tone สีเสมอเนียนกันนะฮะ ไม่มีขาดไม่มีรอยทะลุนะครับ นี่มกอ่าสคบนะครับ Altis หนึ่งจุดหก Minor Change ปี สิบเจ็ด สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับ คุณผู้ชม นี่สวยจบจัดเลย ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะฮะ เหยียบเบรกนะครับ ปุ่ม push start เลขไมล์ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลครับ ตรงเป๊ะนะครับ อ่าไม่มีกลับไม่มีกอนะครับคันนี้มือเดียวนะครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวเลยจากป้ายแดงนะครับ งดงามนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงไว้รอเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูต่อในส่วนของอ่าในส่วนของฝากระโปรงด้วย อ่าในส่วนของห้องเครื่องนะครับขออภัยนิดนึง โครงสร้างรถต่างๆสวยเดิมนะครับเบาะหนัง สีเบจด้านหลังนะครับ งดงามนะครับอ่ามีช่องชาร์จไฟด้านหลังด้วย อ่าสวยจบเลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้รถที่แบบเนียนกิ๊บกิ๊บแบบนี้อ่า นะครับหายากแล้วนะครับ สำหรับรถราคานี้นะฮะ คุ้มนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับต้องแจ้งกันไว้อย่างนี้เลย Altis ปีสิบเจ็ดนะครับได้เป็นรถปีสิบเจ็ดวิ่งมาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลไปหารเฉลี่ยกันดูนะครับ ตกเดือนละไม่ไม่พันพันโลครับเดือนหนึ่งวิ่งพันโลใช้งานปกติเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถนะฮะจะได้ชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมดูต่อนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนอยู่แล้วนะครับในเครื่องยนต์ของ Toyota นะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเบนซินนะครับ หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ อ่าเครื่องยนต์เดินนิ่มๆเลยนะครับ เงียบๆแบบนี้เลยนะฮะเครื่องยนต์ดีๆนะครับ กะโหลกนะฮะเม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้เลยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับสำหรับ หนึ่งจุดหก ตัว G ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งจุดหก ตัว G เบรก เอ บี เอส นะครับฝากระโปรงเดิมๆหัวน็อตไม่เคยขยับ ไล่มาเลยนะครับฝากระโปรงสติกเกอร์มอกติดอยู่ครบถ้วนนะครับสติกเกอร์นี่นะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับติดอยู่ครบถ้วนเลยนะฮะฝากระโปรงเดิมๆเม็ดอาร์ค เล็บผมเริ่มยาวแล้วนะฮะ นี่ซีลนะครับเล็บจิกเป็นรอยเลยนะครับอ่าบุ๋มบุ๋มอยู่เลยนะครับ สภาพรถสวยเดิมเลยนะครับ พี่ๆที่หารถเอาติดไว้ใช้งานนะฮะคันนี้นะฮะรับไปพิจารณาได้เลยนะครับโครงสร้างรถเดิมๆ ตั้งแต่คานนี่หัวน็อตไม่เคยขยับเลย นะครับหม้อน้ำนะฮะเดิมๆเลย นะฮะ สวยนะครับคันนี้ ดูนะครับ ดูนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคันนี้นะ <coughs> ขออภัยนะครับ ฝากไว้อีกรอบนะครับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวได้นะครับจัดได้เต็มนะฮะผ่อนอยู่งวดละ เจ็ดพัน ปลายๆ แปดพัน ต้นๆนะครับ อันนี้เป็นราคา ผ่อนคร่าวๆนะครับ เจ็ดพัน ปลายๆ แปดพัน ต้นๆนะครับ ตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณพี่อีกทีนึงนะฮะฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดได้เต็มอัตราศึกเลยนะฮะเหลือเงินกลับบ้านได้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ฝากพี่ๆไว้นะครับ เป็นรถที่สวยๆ อย่างที่ผมให้รับชมกันเลยนะฮะรายละเอียดผมว่าก็ครบถ้วนอยู่นะครับ หัวนงหัวน็อตต่างๆเนาะรถโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโลไม่ได้เยอะนะครับสำหรับรถปี สิบเจ็ด นะฮะได้รถสวยๆ ราคาแค่นี้นะฮะสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับ <coughs> ขออภัยนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับผม สวัสดีครับ